สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากกลุ่มโคขุนค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณชาววังค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวณัชยาปานเพชรค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ศูนย์การเรียนรู้โคขุนค่ะ ของคุณพ่อวิทยาวังหนองเสียวค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่ที่บ้านวังจาน ตำบลนาขา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นสภาพแวดล้อมของฟาร์มโค
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเรียนถามคุณพ่อว่าคุณพ่อชื่ออะไรนะคะ
พ่อชื่อวิทยาวังหนองเขียว อยู่บ้านวังจาน ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ห้าสิบสองปี
แล้วเริ่มต้นอันเลี้ยงเลี้ยงงัวจั่งใดเนี่ยจ้ะ
โอ้ แต่ก่อนนี่ บ้านเฮานี่เลี้ยงงัวนี่เขามีแต่ปล่อยทงเด้ ปล่อยทงแล้วก็สองปีสามปีจั่งได้ขายตัวหนึ่ง มันจั่งใหญ่ให้ขาย มันจั่งสิใหญ่ให้ขาย บัดนี้พ่อก็เลยมา มีแนวความคิดว่าเลี้ยงขังคอกนี่มันสิ
อืมจ้ะบัดเป็นหยังคือเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้โคขุนเนี่ยจ้ะ เริ่มแรกเป็นจั่งใด
เริ่มแรก พ่อก็เลี้ยงงัวนี่ขุนนี่มาแล้วบัดนี้พ่อก็เลยมาเลี้ยงงัวขุนของสหกรณ์หนองสูงนี่ล่ะ บัดนี้ปศุสัตว์จึง อยากให้ เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้
อ๋อ เริ่มจากปศุสัตว์
แล้วร่วมกับปศุสัตว์ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามของมมส
เพิ่นเข้ามามีส่วนร่วมจั่งใดหั้นจ้ะ
ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีส่วนร่วมในการ ให้ความรู้ในด้านทางวิชาการ กับธกส เพิ่นก็ได้เข้ามาเฮ็ดเรื่องวิจัย
มาให้ความรู้กับพ่อจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ
ก็มาให้ความรู้กับกลุ่มพวกพ่อพวกพ่อนี่มีเป็นกลุ่ม
กับกลุ่มอ๋อเป็นกลุ่มสหกรณ์
เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อจ้ะ
บ่ยากบ่จนแหม มีมันก็มีวิธีการหลายอย่างในการเลี้ยงงัวขุนเฮ็ดจั่งใดมันก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเฮ็ดคอกเฮาก็เฮ็ดคอกก็บ่ดีได้ดีปานใดก็เฮ็ด
คอกนี่เฮ็ดแบบจั่งใดจ๊ะการเตรียมคอก
การเตรียมคอกก็เฮ็ดก็เฮ็ดคอก มันจะมีอยู่สองอย่างคอกนี่ก็สิคือหนึ่ง เฮ็ดเฮียนให้มันแล้วก็เฮียนที่คอกที่หม้องควายนอนนี่แล้วทางหนึ่งนี่ปล่อยโล่ง หนึ่งในสามของของของคอกที่ปล่อยโล่ง
อยากอยากให้พ่อพาไปเบิ่งคอก ได้บ่จ๊ะ
ค่ะอยากไปเบิ่ง
ไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดคอกที่พ่อว่า
สถานที่อีหลี
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคอก ของโคขุนของคุณพ่อกันดีกว่านะคะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นคอกอิหยังจ้ะพ่อ
คอกขุน
เป็นปูนแม่นบ่จ้ะ
คุณ
คอกปูน
ค่ะ
งัวน้อยงัวหยังนี่จะเอาเข้าไปคอกกันก่อน
ค่ะ
พอใหญ่แล้วเฮาก็
จะมาใส่คอกปูน
แม่นเขามาเข้าคอก
แบบมันดีต่างกันจั่งใดจ้ะคอกปูนกับคอกดิน
คอกปูนนี่เก็บขี้ง่าย
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
เก็บขี้ง่ายขี้ เก็บขี้งัวนี่เก็บออกได้ง่าย ขี้งัวเฮาก็ขาย เก็บไว้ถ้าขาย
จ้ะ บัดเราเตรียมคอกแล้วบัดเราไปหาโคขุนมาจั่งใดจ้ะโคที่เราจะเอามาขุน
โอ้เฮาก็ ซื้อเอานำบ้านแหน่แล้วก็ไปเบิ่งอยู่นำสนามแหน่วิธีการคัดเลือกงัว
จ้ะ
งัวที่เข้าคอกขุนนี่ ขุนทรงสหกรณ์โพนยางคำนี่ พ่อสิเน้นพันธุ์ซาโลเลน
ซาโลเลมันเป็นแบบจั่งใดจ้ะพันธุ์ซาโลเล
คือพันธุ์ซาโลเลลักษณะของมัน
ตรงนี้ลักษณะแบบใดค่ะ
ลักษณะของมันนี่คือหนึ่ง หูจิ้น
หัวจิ้น
หน้าหมอกหน้ามันสิเป็นหมอก
อ๋อ
มันสิต่างกันกับงัวพันธุ์อื่นพันธุ์บามันบามัน
ประมาณ
อันนี้บ้ามา
บามัน ซาโลเล
ส่วนใหญ่
ซาโลเลนี่เที่ยวเขาคอกขุนนี่เลือดขุนที่อยู่เฮาเฮาที่เหมาะสมที่สุดก็คือเลือด ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าสิบนี่มันจะเป็นเลือดโคเข้มข้นมันที่อยากออกออกเศร้า
เลือด เราวัดจั่งใดจ้ะการวัดเลือด
วัดจาก จาก ลักษณะของงัวนี่แหละ
อืม
เอาเบิ่งจากลักษณะของงัว
เอายี่สิบห้าเนาะจ้ะ
ยี่สิบห้าห้าสิบ
ค่ะ
เลือดยี่สิบห้าห้าสิบ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อไอ้เพศเนี่ยเกี่ยวกับการขุนบ่ค่ะเพศผู้เพศเมีย
เฮ้ย
หรือว่าขุนได้ทั้งสองเพศค่ะ
สำหรับถ้าขุนส่งสหกรณ์หนองสูงก็นี่ขุนได้ทั้งสองเพศ
ค่ะ
เพศผู้ก็ขุนได้เพศเมียก็ขุนได้ราคาเดียวกัน
อ๋อ
ไม่ว่างัวแม่นี่เฮาหนึ่งขอให้สูงขอให้น้ำหนักมันว่าสูงกว่าสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบโลขึ้นไปนี่ถือว่าเฮาเอา เฮาเบิ่งจากน้ำหนักที่ถ้าขุนอ้วนแล้วส่งไปได้ สี่ร้อยยี่สิบโลนี่ถือว่าเฮาขุนได้เลยเอาเขาก็ขุนได้เลย
อืมจ้ะ จ้ะอายุเกี่ยวนำบ่มันจ้ะ
อายุ
อายุงัว
อายุก็ต้องเกี่ยว
จักปีจัก
งัวที่เหมาะสมในการเข้าขุนนี่คืออายุตั้งแต่สอง สามปีขึ้นไป แล้วก็ การที่ขุนงัวนี่มันจะมีหนึ่งเบื้องลักษณะงัวสอง สิมี มีหน่วยส่งเสริมของสหกรณ์ที่ออกมาเบิ่งให้เฮา
ค่ะ
ก่อนที่ที่เฮาจะเอาเข้าคอกขุนนี่เขาจะมาตีเบอร์หูมาฉีดยาทาย
ตีเบอร์หู ฉีดยาทาย
มันจะมี มีแพทย์ประจำมามาเบิ่งให้เฮาเลย
แต่ละแต่ละคอกแต่ละตัว
แต่ละคอกนี่ทาง
อ๋อ
ทางหน่วยส่งเสริมทางเขาสิส่งแพทย์ออกมาเบิ่งให้เฮาเลยห้าเดือนเขาสิออกมาให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง ถ้างัวมีปัญหาก็โทรปรึกษาเขา
เขาเช็คทุกตัวอยู่ป่ะจ๊ะ
เช็คทุกตัวทุกตัวนี่ที่อยู่คอมพิวเตอร์เขามีเบอร์หู
มีเบอร์ อ๋อ
ตีเบอร์หูหมด
ค่ะ
ของเขาถ้าถ้าเป็นงัว
คือเขาเฮ็ดทะเบียนไว้แต่ละตัวละตัวนะคะ
เขาเขาขึ้นทะเบียนไปแล้ว
คือทะเบียนอันบัตรประชาชนคนอย่างนี้ป่ะจ๊ะ
เออคือว่าระยะเคลื่อนคนนี่ล่ะตัวบางงัวตัวนี้มันสิมีหมายเลขเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันมีหมายเลขอยู่ สี่ตัวโอ้หมายเลขหกตัว หมายเลขหูมีหกตัวนี่
อ๋อจ้ะ
มันจะเป็นสี่นี่ไง นี่ที่เขาประยุกต์มาแล้วนี่ ถึงมากินมาหมดนี่คือเขาเอื้อนอาหารคน
จ้ะเดี๋ยวเราไปเมือง
หญ้าหญ้านี่คือเขาเอื้อนอาหารหยาบ
ค่ะ
อืมถ้าเป็นอัน
อาหารนี่เขา
หญ้านี่ต้องใช้หญ้า ประเภทใดคะหญ้าอิหยังนี่
อันนี้หญ้าลูซี่
หญ้าลูซี่
อาหารส่วนผสมอาหารของนี่มันที่มีอาหารข้น
จ้ะ
อาหารข้นนี่ที่ผสมเอาเอง นี่ ส่วนผสมของอาหารอาหารข้นนี่มันจะมีอยู่ มีอยู่มันสำปะหลังเขาเอิ้นมันเส้น สี่ห้ากิโล
จ้ะ
ปาล์มยี่ห้า ลำ สิบเก้า
อืม
ยูเรียสองจุดห้า แคลเซียมสองจุดห้า
จ้ะ
แล้วเกลือหนึ่งกิโล
จ้ะบ้าน บ้านเขาเลี้ยงแล้วแล้วเนี่ยเขาจะไปส่งสหกรณ์จั่งใดบ้างจ๊ะ
พ่อเลี้ยงในระยะแปดเดือนหกเดือนถึงแปดเดือนเพราะว่าห้าเดือนนี่เขาสิมาเบิ่งเทียหนึ่งแม่นบ่เขาสิมาเบิ่งงัวเฮาคันอีก
จ้ะ
แปดเดือนนี่เขาสิออกมาเบิ่งอีกเทียหนึ่ง ห้า ห้านี่เมื่อสิบเดือนเขาสิออกมาทางงัวเฮาบอกว่ามันอ้วนแล้วอ้วนคักแล้วให้เบิ่งให้แน่ถึงแปดเดือนเขาสิออกมาคัดงัวว่าตัวนี้สามารถส่งได้ส่งได้ส่งได้
อืม
เพราะว่าต้องมีคนมาจากสหกรณ์มีหน่วยส่งเสริมออกจากสหกรณ์พวกเขาเอิ้นว่า ซุ่มแพทย์สัตว์น่ะออกมาเขาจะถามว่า
ค่ะ
งัวเฮานี่ เขาจะมาเบิ่งว่าพ่อทรงแล้ว
น้ำหนักพ่อแล้ว
น้ำหนักพ่อแล้วไขมันขึ้นแล้ว ความอ้วนพ่อไขมันมี
สมบูรณ์ทุกอย่าง
สมบูรณ์ทุกอย่าง
ส่วนใหญ่นี่จะประมาณแบบแปดเดือนมาจ้ะ โดยปกติ สามารถส่งสหกรณ์ได้
แปดเดือนถึงสิบสองเดือน
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าขันงัวเฮาตัวใดอ้วนเร็วถามมันอ้วนเร็วก็มีตรงหกเดือนก็มีเฮาเคยมี
หกเดือน สี่เดือนน่ะสิได้ว่าจ้ะ
สี่เดือนนี่มันไขมันยังมันขึ้นทรงว่าได้
อ๋อจ้ะประมาณหกหกเดือนขึ้นไปนี่ส่งสหกรณ์ได้
หกเดือนถึง หกเดือนแปดเดือนแต่แต่ว่า
แต่ราคาเป็นจั่งใดคะจ้ะ
ราคาของมันนี่
ส่งไปแล้วเขาเฮ็ดจั่งใด
ราคาของมันนี่อยู
เขาตีราคา
่ อยู่ที่ น้ำหนักซากเป็นเกณฑ์
น้ำหนักจาก แบบ
น้ำหนักซากนี่คือปอกหนังออกตัดขาออกตัดหัวออก
พันแล้ว ต้นต้นทุนนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ
แต่ว่าเราขายได้
ขายได้สามแสนสองพันนะคะ บวกลบต้นทุนกำไรที่ได้ก็คือหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยบาทค่ะ
อันนี้แค่เป็น
ซึ่งถือว่าได้กำไรเกือบเท่าตัวนะคะ
อะไรเยอะมาก
เกือบต้นทุนเลย
แต่ต้องมันต้องใส่เวลา
แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ
ใส่เวลา
ต้องใช้ความอดทนใช่ไหมคะคุณพ่อ
แต่ว่าขันเลี้ยงหมูสี่เดือนทรงนี่มันที่อยู่ที่ อยู่นี่ที่มีกำไรอยู่ที่สามพันตัวสี่พันถึงเจ็ดพันบาทต่อตัว
<laughs> ต่อตัว
สี่เดือนทรง
ค่ะ คุณพ่อโคขุนนี่ซอยให้เศรษฐกิจในครอบครัวคุณพ่อหรือว่าชุมชนดีขึ้นจั่งใดคะ
สำหรับการเลี้ยงโคขุนนี่โอกาสขาดทุนน้อยบ่บ่มีโอกาสที่ขาดทุนคือหมู
ค่ะ อืม
สำหรับการเลี้ยงหมูนี่ถ้าคนบ่เก่งอีหลีมันก็ขาดทุนแม่นบ่ช่วงนี้มันก็ขาดทุนหลายแต่ว่าสำหรับการเลี้ยงโคขุนนี่โอกาสขาดทุนนี่มันน้อยหนึ่งวัตถุดิบในการที่อาหารนอกเหนือจากอาหารคนแล้วฟางเราก็สามารถ
ค่ะ ค่ะหาเองได้ตามธรรมชาตินะคะ
หาหาเองได้ในในตามธรรมทุ่งนาของเราสามารถเก็บได้เราก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายแม่นบ่เราใช้แต่ลงแรงแล้วก็หญ้าในนาเราก็มีหรือแปลงหญ้าเราก็สามารถปลูกเอาได้
ค่ะ
ลดต้นทุนลงหลายๆ
ต้นต้นทุนต่ำวัสดุหาได้ในท้องถิ่นแม่นบ่จ้ะแล้วก็
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ความเสี่ยงน้อยแม่นบ่จ้ะ
ความเสี่ยงน้อยการงัวที่เป็นโรคระบาดนี่น้อย
ก็บ่ค่อยมีจ้ะบ้าน
ค่ะ
ก็บ่ค่อยมี
ก็แสดงว่าการเลี้ยงโคขุนนี่ซอยซอยแก้ปัญหาความยากจนได้หลายแม่นบ่คะ
แม่นช่วยแก้ปัญหาความยากจนแล้วก็ช่วย ช่วยช่วยให้เว้าง่ายๆว่าช่วยให้ ครอบครัวนั่น มีอันได้กินดีขึ้นสมมติว่าเลี้ยง
อ๋อจ้ะจ้ะ
สมมติว่าพวกตัวจังนี่สมมติว่าครอบครัวนี่เลี้ยงซะสามตัวสามตัวเขาซื้อมาต้นทุนตัวละหมื่นห้า
ค่ะ
จ้ะ
ตัวละหมื่นห้าเขาเลี้ยงอยู่ประมาณ เลี้ยงอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนหกเดือน ถึงแปดเดือน เขาก็ขายได้แล้วตัวละสามหมื่นห้า
จ้ะ
เขาก็มีกำไรหลายบาท
ค่ะ
อยากอยากให้พ่อฝากอ่าอิหยังให้คนที่ชมอยู่นะจ๊ะว่า มีแนวพ่อแนวคิดจั่งใดจ๊ะ
ให้ฝากแนวคิดดีๆข้อคิดพอควรพ่อสิฝากถึงท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
ฝาก
ครับสำหรับการเลี้ยงงัวขุนนี่ ผมว่านี่มันเป็นอาชีพใหม่เฮ็ดเป็นอาชีพหลักได้เลย งัวขุนนี่มันหนึ่ง มันสิมีขุนงัวนี่มันได้ขุนได้สองอย่าง อย่างที่เฮาสิได้ใช้เงินเร็วแล้วก็ได้กำไรเร็วนี่ขุนสี่เดือนส่ง
จ้ะ
แต่ว่าง่วนขุนงัวที่ส่งระดับอัปเกรดขึ้นไประดับราคาที่สูงกว่านี้ขึ้นไปอีก ก็คือขุน แปดถึงสิบสองเดือน ผมว่าในการเลี้ยงงัวนี่ พี่น้องหรือผู้ที่ จัง ที่มีความสนใจรักงัวรักที่ที่เลี้ยง ต้องมีใจรักนำเด้บ่แม่นที่
จ้ะ
ค่ะ
ว่าเทอาหารให้แล้วหนีเด้
ค่ะ
ต้องมีใจรักงัว
ค่ะ
แล้วมันจังสิเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดด้วยใจรัก นำแล้วก็คิดว่าการเฮ็ด ในการเลี้ยงงัวขุนนี่ โอกาสที่สิขาดทุนนี่น้อยบ่คือเลี้ยงหมู บ่คือเลี้ยงสัตว์อื่นบ่คือเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังแต่ปัญหาของมันนี่คือหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนนี่มันสูง ใน
ค่ะ
ค่ะ
การซื้องัวมันขุน
ค่ะ
ต้นทุนมันสูงเพราะว่างัวอยู่นี่มันมีราคาแพง ต้นทุน
ค่ะ
นั่นคือคันต้นทุนสูงเฮาก็เลี้ยงเทียละโตสองโตก็ได้ เพื่อเป็นเงินเก็บของเฮา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่อยขยายนะคะ
ค่อยขยายออกไปผมเริ่มต้นมันก็เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าโตแหละเดี๋ยวนี้ผมเก็บขุนมาเรื่อยๆเทียละสิบโตยี่สิบโตผมก็ขุนได้
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มต้นจากหน่อยเฮาก็ธรรมดาแหละเนาะครับอด
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
มีความอดทนมีความขยัน มีความอดทน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดอดออม
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ ขอให้ มีความขยันบ่อดตายดอก
ค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันสำหรับข้อคิดจากคุณพ่อนะคะก็คือเราต้องมีใจรักในการรัก
ครับ
ในการเลี้ยงโคนะคะต้องมีความขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะแล้วก็ให้ศึกษาข้อมูลในการเลี้ยงดีๆทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงโคขุนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
มันสิได้มันได้หยัง พิธีกรของเรานะคะเริ่มหน้ามืดแล้วนะคะ มืดอยู่แล้วค่ะ